บรรยากาศยามเช้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
ถ้ามันออกลุงจับมันไปทำหมันแล้วพอคุย
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่ครับ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บบะหมี่ชุดละสามสิบ
เอาบะหมี่ครับสามชุดครับ
ค่ะใส่ถุงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อาหารเช้าที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมมาขายทุกนัดเลยบ่ครับ
ค่ะมาขายทุกนัดค่ะ
โอ้ครับ มีครับ
มีก๋วยจั๊บมีบะหมี่ค่ะ
ครับผมเอาสามชุดเลยเด้อครับอาหารเช้าพี่น้องก๋วยจั๊บแล้วก็บะหมี่ครับเส้นเหลืองนะครับพี่น้องเพิ่นขายอยู่ในตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆเลยพี่น้อง ชุดละสามสิบบาทครับ
บะหมี่นะคะ
บรรยากาศครับพี่น้องหกโมงเช้าครับ
ข้าวหมูแดงหมูทอดจ้า
สาบานเป็นการย่างเลาะขายเครื่องขายของก็มีเด้พี่น้องสลัดเข็นนะนะ สุดยอดบรรยากาศยามเช้าตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมของป่าอาหารแซ่บเบื้องบรรยากาศคนมาหาซื้อหาการกินเต็มริมโขงเลยครับพี่น้อง หน่อไม้สดครับร้านเมื่อกี้นะ แล้วก็มี เผือกครับหัวเผือกแล้วก็มีน้ำผึ้ง เดือนห้าครับร้านนี้ครับ คนหลายขนาดเลยพี่น้องคุณนะ เต็มริมโขงเลยครับ ไม้กวาดก็มีขายครับพี่น้องจะเป็นสินค้าขายส่งขายปลีกมีทุกอย่างเลย
เยี่ยมมันตัวไหนคือคักไปหนาให้เนาะ
สินค้าเกษตรครับหมักเพชรหมักนาวร้านนี้นะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ครับร้านนี้ครับ
เจ้าเลือดมวยใหญ่เจ้าเลือดมวยน้อยซอยกันคอยเอามา
ลูกหัวครับ ผักสะแงง
ห้าบาทจ้า
ผักสะแงงเพิ่นขายกับราคาบาทครับขายถึงถืออ่าเบอร์มันใหญ่เพิ่นได้วายครับสองหาบเลยพี่น้อง ปลาครับสดๆเลยครับ ปลาโนซาได้หลายครับพี่น้อง ปลาขาวปลาตะเพียนครับรวมกันเลย เขียดน้อยเขียดโม่ก็มีครับ ไม้กวาดลักษณะเลยพี่น้องเพิ่นหาบขึ้นมานะนี่ ทั้งไม้กวาดทั้งหวายครับพี่น้องคนละกระสอบสองกระสอบ แบกขึ้นมาขายนะ ไม้อ้อยไฟในกระสอบนี่ ค่าเข้าพี่น้อง นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เสาร์วันพฤหัสบดีด้วยครับพี่น้องราคาไข่มดแดงได้ตั้งหลายนี่พี่น้องนี่ งามขนาดเลยครับไข่มดแดงขนาดนี้ คักหลายพี่น้องบรรยากาศครับ ไข่มดแดงแม่ปิ้งหมากสไลด์ครับพี่น้องร้านนี้นะ ทางซ้ายมือจะเป็นร้านขายหอยทรายครับพี่น้องหลายขนาดเลยหอยทรายเป็นหอยน้ำโขงครับพี่น้อง นี่ครับ เอาไปต้มกินกับเจียวปลาแดกแซ่บ เจียวซีฟู้ดก็คักครับพี่น้องหลายขนาดเลย ปลานางครับร้านนี้ โอ้เอียดตัวใหญ่พี่น้องเต็มกระมังเลยครับเอียดนะ
ขายเขา
หลายขนาด
เท่าไรแล้วเขาส่งอ่ะ
ร้อยหนึ่งกูได้นานนะ ไปเอารถแล้วบอกอยู่ มงส่งก็เมาแล้วจะมาให้อยู่ มันยังยากคลายเครื่องอยู่
แมงกีนูนครับร้านนี้ครับ แมงกีนูนแมงกุจี้เนาะอันนี้เนาะโอ้โดย บ้านเจ้าออนไลน์เนาะหลายขนาดเลยพี่น้องแมง กีนูนนะ
เอาให้แล้วแน่
โอ้พี่น้องกันหลายแห้งครับนี่ครับ แมงกุจี้เตรียมถุงเลยดิ
ยากขนาดได้นี่ผู้บผู้บริสร้างกันยาก
โอ้กระปูพี่น้อง
ผู้บริกันขึ้นมากเลยเออโอเคสำนี่ล่ะ
ฟ้าแมงกุจี้พี่น้องหลายขนาดเลยครับ เรียกมาที่ครับขึ้นหลายด้วยครับ <laughs> ครับ แมงกุจีคนหลายเลยพี่น้อง ไปมากินแมงกุจีหรือมาโลกครับที่ตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับหลายขนาดช่วงนี้นะ หวายครับอันนี้ หวายสด ไปลึกแล้วคนมาซื้อกับข้าวพี่น้อง บรรยากาศครับคนหลายขนาด ดอกเคนากระเทียมแล้วก็มีไข่มดแดงครับร้านนี้ครับพี่น้อง
ห้าบาทหกบาท
ข้างร้านบรรยากาศพี่น้อง
หลาย
ไข่มดแดงงามๆครับ
ไข่มดแดง ไข่มดแดง
ของเจ้าบ้านนี่ครับแม่ค้านี่นะ ห้าสิบครับเอากองหนึ่งครับไข่มดแดงครับเอากองนี้ด้วยครับนี่มันงามดีนะ
จานแล้ว เอาให้นะ
ครับ ไข่มดแดงพี่น้องค่าขนาดเลยสดๆเลยพี่น้องเอ้
เออฝากไว้
ห้าสิบบาทพี่น้องได้บรรลัยหนึ่ง สุดยอดอาหารแซ่บในช่วงหน้าร้อนครับไข่มดแดงครับพี่น้องนี่ ดอกกระเจียวครับ กองเจ้าบาทครับพ่อค้าครับ
กองละสามบาทครับ
โอ้กองละสามบาทพี่น้องดอกกระเจียว ช่วงนี้ครับฝนตกใหม่ครับ แมลงหลายแห่งครับโดนแมงป่งนะ แมงกินูนแมงกุจีครับ โลละร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงฤดูการกินแมลงครับพี่น้องแมงกุจี แมงกินูนครับ เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศครับเต็มทุ่งเยียงเลยแมงกุจีแมงกินูนเถอะนะ หลายขนาด ปลาเต็มกระสอบเลยพี่น้องเอ้ย
กระสอบนี่ก็ลายงาม
ครับ
สดเลย แห้งมันนี่ ใส่ยั่วๆถ้าถ้ามันบ่สดนะมันสีแบบมันสีดำแต่อันนี่มันสีเป็นหมอกๆ
อ๋อครับ บรรยากาศยามเช้าครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับเลาะเที่ยวหากินอาหาร ริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับได้สองเมนูในทริปนี้ครับพี่น้องไข่มดแดงครับมีเหลืองครับเมนูอาหารเช้าครับ แมงกุจีไข่มดแดงครับร้านนี้ครับ
โก้บ่ข้าวเมาเอาบ่ค่าเศร้าบาทค่ะค่ะ
แมงกุจี โอ้พี่น้อง เห็ดบด ตัวกระเจียวครับร้านนี้ครับ ปลาบูครับ อันนี้ขายจานเจ๊บาทครับแม่ค้านี่นะ โอ้จานละห้าสิบบาทโอ้เอาจานหนึ่งสิครับ ปลายังกันนี่นะ ครับ ได้หลายขนาดพี่น้องห้าสิบบาทนะ เอาโลนึงครับเอาโลนึงขายเป็นโลเนาะ โลละห้าสิบบาทพี่น้อง เอาตัวนี้ก็ได้ครับ ปลางามๆพี่น้องเลย ห้าสิบบาทต่อโลครับ
พุ่ง ได้ผ้านี่มาบ่
ขายซื้อร้อยบาทขายอันร้อยบาท
กระปูลานนั่นไม่ค่าเนาะมื้อนี้เห็นนะราคาขนาดเลยพี่น้องเลยโลที่บาทครับขายนะ โลละสี่สิบบาท กระปูนาพี่น้อง ไปแล้วครับไปค่าตรงนี้ฮะนี่นี่ฟังนี้นี่นี่ เรียกแล้วคนมาเลาะหาซื้อแนวกินพี่น้อง เอาวันนี้เบิ่งบรรยากาศคนมาหาซื้ออาหารเลยพี่น้องหลายขนาดเลย ดอกกระเจียวครับ แม่ค้าหอยทรายนี่ขายกองกันไหนแม่ค้า
เก้าบาทจ้า
สามกองห้าสิบได้บ่
ได้จ้ะ
เอาให้เนี่ยเอาสามกองหอยทรายพี่น้องอาหารธรรมชาติ
งมงมอยู่ดอนเนอะ
โดนได้ครับนี่
เออเรามาหาอยู่ว่าอันเดเดเดเอาเงินให้เราเนี่ยเราให้
หอยทรายพี่น้องคักหลาย
ย ายมาเอาเงินค่าใบตอง
สามกองห้าสิบบาทครับหอยทรายครับ
เราให้หาอยู่ว่าเอาใบตองแล้วไป สิบบาท กิโลใหม่ๆเด้อกิโลใบเลี้ยงเด้อ
โอ้พี่น้องปลาครับพี่น้องอันนี้ปลาครบโดนไหมคะเนาะ ปลาครบ ปลายอนครับพี่น้องนะ แล้วก็มีหน่อไม้เผาครับร้านข้างหน้านะ
มันหนัก
ไข่มดแดงน้องงัวครับร้านนี้ครับ บรรยากาศครับ จากโสพลาวข้ามมาขายที่ริมโขง ธาตุพนมครับพี่น้องไข่มดแดงกองละห้าสิบบาทได้บรรลายหนึ่งพี่น้อง ผักหวานป่ากับงามๆครับร้านนี้นะนี่ ข้างไร้บรรยากาศครับ น้องงัวครับ ผักหวานป่าไข่มดแดงพี่น้องร้านนี้เห็นนะ เห็ดขาว กระปูแมงกิโลครับร้านนี้ครับ
กิโลเด้อ
ของเจ้าบ้านนี่ครับแม่ค้าห้าสิบบาทเนาะ แมงกิโลแม่ปิ้งหน่อไม้สด หมากไผ่ ดอกผักติ้วครับพี่น้อง
สามสิบ โลสี่สิบ
ผลึกแล้วบรรยากาศคนมาหาซื้ออาหารกลางกินครับเต็มริมโขงเลยครับ